อย่าหาทำเข้าใกล้ห้องเช่าริมคลองประเวศ สี่ศูนย์สี่ หลังเที่ยงคืนเด็ดขาด ใครจะไปคิดว่าห้องราคาถูก ริมน้ำกลางเมืองจะซ่อนเร้นความสยองไว้ คืนแรกที่ย้ายเข้า เสียงลากของหนักดังมาจากห้องข้างๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ มันเริ่มทุกเที่ยงคืน พอเสียงน้ำหยดก็ตามด้วยเสียงเหมือนคนกระซิบที่ข้างหู บางครั้งเงาตะคุ่มๆก็ปรากฏแวบหนึ่งที่ปลายเตียง ก่อนจะเลือนหายไป ความรู้สึกเย็นเยือกจับใจ เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างๆ ตลอดเวลา ยิ่งอึดอัด พยายามสวดมนต์แผ่เมตตาหรือเปิดไฟทิ้งไว้ก็ไม่ช่วยอะไรเลย เสียงหัวเราะแหบพร่าดังลอยมาตามลม เคล้ากลิ่นสาบสางเน่าเหม็นจนขนลุกซู่ ห้องเช่าที่เคยเป็นที่พักใจ กลับกลายเป็นคุกขังวิญญาณที่รอการปลดปล่อย คุณแน่ใจแล้วเหรอว่าเสียงก๊อกแก๊กที่ได้ยินกลางดึกไม่ใช่ของคนในห้อง?